จากนโยบายในการขับเคลื่อนของรัฐบาล พัฒนาระบบการดำเนินงานของส่วนราชการ การแก้ไขปัญหาและการอำนวยความสะดวกแก่ประชาชน เพื่อเพิ่มศักยภาพของส่วนราชการในการสนับสนุนการพัฒนาประเทศ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้ประกาศผลการประเมินตัวชี้วัดตามมาตรการปรับปรุงประสิทธิภาพ ในการปฏิบัติราชการของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุพรรณบุรี ได้คะแนน สี่จุดเจ็ดสี่หนึ่งหนึ่งสอง ร้อยละ เก้าสิบสี่จุดแปดสอง อยู่ในระดับคุณภาพ เป็นอันดับที่หนึ่งของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษานำมาซึ่งความภาคภูมิใจของบุคลากร สำนักงานเขตพื้นที่มัธยมศึกษาสุพรรณบุรี จากผลงานอันยอดเยี่ยมนี้ ได้ถอดบทเรียนเป็น Best Practice ของชาวสพมสุพรรณบุรี หรือสำนักงานเขตพื้นที่การมัธยมศึกษาเขตเก้า สุพรรณบุรีนครปฐม ได้น้อมนำหลักการทรงงานตามศาสตร์พระราชาของในหลวงรัชกาลที่เก้า และพระราโชบายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ เข้าใจ เข้าถึง พัฒนา จิตอาสา ทำความดีด้วยหัวใจ มาดำเนินงานจนประสบความสำเร็จเป็นที่ประจักษ์ในครั้งนี้ การสร้างความเข้าใจที่เกิดจากการระเบิดจากภายในของบุคลากร สร้างการรับรู้ความตระหนักในบทบาทหน้าที่ภารกิจ ที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มกำลังความสามารถ ดึงเอาศักยภาพของแต่ละบุคคลออกมาใช้ ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ส่งผลต่อนักเรียนและบุคลากรในสังกัด จัดโครงการประชุมผู้อำนวยการโรงเรียนในสังกัด ผู้บริหารเจ้าหน้าที่ภายในสำนักงานเขตพื้นที่ การศึกษามัธยมศึกษาเขตเก้า การสื่อสารกับหน่วยงานและบุคคลที่เกี่ยวข้อง เป็นประจำสม่ำเสมอ การเข้าถึงในปัญหาที่เกิดขึ้น ด้วยการนำหลักการทรงงานที่ว่าด้วยการแก้ปัญหาจากจุดเล็กๆ โดยที่ทุกคนจะเรียนรู้จากปัญหาที่เกิดขึ้น จากการดำเนินงานในปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ในแต่ละตัวชี้วัดที่ผ่านมา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กน้อยหรือปัญหาใดๆ ก็จะนำมาสวอตหาจุดด้อยจุดแข็ง นำมาเชื่อมโยงแก้ปัญหาโดยองค์รวม สู่การทรงงานว่าด้วยการทำงานแบบองค์รวม ในรูปแบบที่ทุกคนมีโอกาสได้แสดงความคิดเห็น แบบการมีส่วนร่วม และมีการติดตามผลการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง โครงการที่ดำเนินการ โครงการจิตอาสา เราทำความดีด้วยหัวใจ ผลจากการรวมพลังกันของบุคลากร ที่เกิดจากหลักการทรงงานของในหลวงรัชกาลที่เก้า และประโชบายของในหลวงรัชกาลที่สิบ ทำให้เกิดการทำงานอย่างมีความสุข รู้รักสามัคคี รู้ปัญหา เมื่อรู้แล้วต้องเกิดจากความอยาก และร่วมมือกันปฏิบัตินำไปสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน จัดโครงการสนับสนุนพัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบด้วยกระบวนการวิจัย จากการร่วมแรงร่วมใจของบุคลากร สพมสุพรรณบุรี ที่ดำเนินงานมาจนเป็นวิถีในการปฏิบัติราชการ ที่สอดคล้องกับการบริหารงานของนางนิสาบรรจงการ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุพรรณบุรี ได้นำพาทุกคนปฏิบัติหน้าที่ ส่งผลให้การพัฒนาผู้เรียนและบุคลากรเป็นไปอย่างยั่งยืน ด้วยการขับเคลื่อนจากแนวคิดการพัฒนาศักยภาพของสพมสุพรรณบุรี จากโมเดล เอส พี บี การบริหารงานโดยใช้โรงเรียนเป็นฐาน ภายใต้การมีส่วนร่วมอย่างสมดุล ส่งผลให้เกิดคุณภาพผู้เรียน โดยเริ่มจากศาสตร์พระราชา การใช้ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน การประกันคุณภาพภายใน การใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรม รวมถึงการใช้หลักธรรมาภิบาล ตลอดจนคณะกรรมการกตปนที่มีการนิเทศแบบบูรณาการในรูปแบบต่างๆ ส่งผลให้เกิดคุณภาพแก่ผู้เรียน นอกจากนี้สำนักงานเขตพื้นที่มัธยมศึกษาสุพรรณบุรี ยังได้นำหลักจิตอาสามาขับเคลื่อนให้เกิดคุณภาพแก่บุคลากรในสังกัด ด้วยโมเดล จิต คือ Clean Office Service Mind High Quality ไอ ซี ที Network Teamwork Management สถานที่ใสสะอาด ภาพชัดในบริการ ทุกงานในองค์กรมีคุณภาพ ประสิทธิภาพเทคโนโลยี และสามัคคีที่ทีมงาน สำนักงานเขตพื้นที่มัธยมศึกษาสุพรรณบุรี ยังได้นำกลยุทธ์สามยอ ยิ้มแย้ม เยี่ยมเยือน ยกย่อง และสามต่อ ตระหนัก ติดตาม ตรวจสอบ มาดำเนินการประยุกต์ใช้ในการทำงานกับบุคลากร จากการบริหารงานองค์กรดังกล่าว ทำให้บุคลากรเกิดความตระหนัก รัก สามัคคี ร่วมแรงร่วมใจพัฒนาศักยภาพ จากภายในตนเอง ศักยภาพขององค์กร สู่การพัฒนาที่ยั่งยืน ประสบความสำเร็จเป็นเลิศ เป็นที่ประจักษ์ต่อสาธารณชน และจะยังประโยชน์สูงสุด หากนำสาระแห่งการถอดบทเรียนแลกเปลี่ยนเรียนรู้นี้ ไปประยุกต์ใช้เพื่อพัฒนางานอันนำไปสู่ประโยชน์สูงสุด เพื่อประเทศชาติสืบไป